สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของเรานะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้มาดูเขาทรายครับไม่ได้ดูนานเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นคลิปที่ทำให้หวนคิดถึงครับเขาทรายกาแล็กซี่เจอกับทางเอ็ดการ์มอนเซรัตนะครับนักชกจากปานามาตอนนั้นต่อยที่เวทีมวยราชดำเนินครับโดยเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ครบยกครับแล้วก็เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งที่3นะครับชกกัน23ธันวา2528ครับส่วนนักชกจากปานามาก็เป็นนักชกที่ช่วงนั้นก็กำลังดีครับแล้วก็พลิ้วไหวนะครับถือว่าพลิ้วมากๆแต่บรรยากาศในเวทีทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่เขาทรายแล้วครับเพราะว่าเราป้องกันแชมป์โลกเป็นครั้งที่3แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็มีคนมาหูรอติดตามรอดูกันเพียบเลยครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับ มาครับจับตาดูดีๆครับเอ็ดการ์นี่มาพลิ้วเลยนะครับตัวสูงสูงยาวๆ1 2ตบท้องตบท้องเนี่ยมาที่ล่ะ เอาครับมาครับตบท้องตบท้องครับในยุคแรกๆของเขาทรายเนี่ยก็จะเป็นมวยทื่อๆหน่อยนะครับสมองมวยจริงๆช่วงกลางๆเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นมหาเทพในเวทนี้เลยแต่ช่วงแรกๆคนก็จะบ่นด่าหน่อยว่าเป็นเขาควายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่มาดูไฟนี้ก่อนครับป้องกันแชมป์ครั้งที่3ครับมั่นใจเหลือเกินครับนักชกจากปานามาเดินเข้าหาตบไปครับล่างสลับบนครับแล้วมีจังหวะทุบกาดบ้างครับยับซ้ายไปเขาทรายนี่ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับวนออกขวาแล้วก็มีหมัดขวามีหมัดซ้ายแล้วครับ ซ้ายทะลวงไส้ของเขาทรายครับอัปเปอร์คัตซ้ายเกือบโดนเหมือนกันครับ มาเขามาตาบะมื่นเบิงเปียงโอ้โหแต่ว่าแกมั่นใจมากครับเดินบุกลุกไล่เลยครับต่อยที่ไทยครับต้องบุกครับ โอ้ยหมัดซ้ายมาอัพมาโอ้นี่ครับแกหลอกต่อยล่างดีมากครับจังหวะต่อยตัดลำตัวครับของนักชกจากปานามาเขาทรายก็วนแล้วครับวนหนีครับวนซ้ายวนขวาหมัดซ้ายยังไม่โดนครับขอเทือเดียวนะครับขอเทือเดียวบ่ได้วอลเลนครับมาดูครับโอ้ย มาครับนี่ครับโอ้โหขวาสวยครับจังหวะนี้ของเขาทรายครับต่อยตัดลำตัวไป นักชกจากปานามาโอ้โหโดนแล้วครับขวาครับได้2ดอกครับ เขาเองก็บุกเข้ามาเรื่อยๆครับยางเข้ามา ยางเข้ามาเรื่อยๆมาครับจะมาตัดไป กรรมการบอกอะไร บ่มีหยังกรรมการกับมั่วซั่วเหลือเกิน อัปเปอร์คัตซ้ายยังไม่โดนครับ นี่ครับมาครับโอ้โหทุบซ้ายครับ แกจะยับขวาแล้วก็ตามด้วยทุบนี่ครับหมัดซ้ายครับแล้วก็ตัดลำตัวครับจังหวะโอ้ย ก็กี่ทาง โอ้โหหมัดซ้ายทีเดียวครับไม่ต้องสืบเลยครับแล้วก็วินครับโอ้ยลำกันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ยสบายใจสบายใจเต้นได้เต้นได้ครับอาจารย์บ่เป็นหยังบ่เมื่อยบ่เมื่อยโอ้ อย่างรอดอยู่ครับบอกไม่เป็นไรครับแต่ว่าเขาทรายโอ้โหจิ้มไปอีกหนึ่งทีครับครั้งนี้สุดครับจริงๆแกยังเมาไม่หายนะครับ โอ้เดี๋ยวยางเขามุมชนโอ้เสียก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  อยู่ครับไหวไหมเอาอีกไหม ตั้งการ์ดที่ละคันตีนะเอาตั้งการ์ดแล้วครับมาแล้วครับเขาทรายบอกไม่รอดแน่เอายังไม่ได้ชกเลยล้มแล้ว นี่ครับหมัดซ้ายมาไม่โดนครับคือแกขาอ่อนนะครับแกยังไม่ฟื้นครับและเขาทรายก็ตามมาขย่ำแบบโอ้โหใช้คำว่าเหมือนแกจะยอมไปแล้วด้วยแหละครับแบบจังหวะนี้ครับโยกซ้ายโยกขวาขาอ่อนขาเป๋แล้วก็ปิดจ็อบน็อกไปเลยนะครับในยกนี้เดี๋ยวดูจังหวะน็อกครับเขาทรายทุบมาครับทุบซ้ายทุบขวาครับแล้วก็ซ้ายครับซ้ายตรงๆไปครับ โอ้โหเอาครับนี่ครับนี่ครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับดอกสุดท้ายครับนี่ครับโอ้โห แบบทั้งล้มทั้งดีดนะครับโอ้โห หงายเก๋งเลยครับแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ กรรมการก็โดนนับหลายครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่3พอดีก็น่าจะไม่ให้ลุกไม่ให้ผ่านแล้วล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์สวยงามของเขาทรายกาแล็กซี่แหละครับเป็นไฟต์ที่น่าจดจำครับจบน็อกในยกที่2นะครับ เขาทรายชนะน็อกครับแล้วก็ป้องกันแชมป์ครั้งที่3เอาไว้ได้นะครับโดยการเอาชนะเอ็ดการ์มอนเซรัตนะครับนักชกจากปานามาที่สนามมวยราชดำเนินกรุงเทพมหานครครับพูดถึงเขาทรายหน่อยนะครับเขาทรายเนี่ยปัจจุบันอายุ 64 ปีแล้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเจ้าของส่วนสูง 165 เซนติเมตรครับก็เป็นแชมป์ทั้งรุ่น 115 แล้วก็รุ่น 118 นะครับฉายาก็เดอะไทยไทสันนะครับชื่อจริงชื่อสุระแสนคำครับเขาทรายกาแล็กซี่นะครับมีชื่อจริงว่าสุระแสนคำเนาะเป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทยนะครับอดีตแชมป์โลกคนที่ 9 ของไทยและเป็นแชมป์โลกสมาคมมวย WBA คนที่ 4 ของไทยนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 115 ปอนด์ทั้งนี้นะครับในช่วงที่เขาทรายครองตำแหน่งแชมป์โลกของสมาคม WBA จะเรียกพิกัดที่ 115 ปอนด์ว่าจูเนียร์แบนตัมเวทอยู่นะครับเขาทรายก็ครองตำแหน่งแชมป์โลกตั้งแต่ 21 พฤศจิกายน 2527 จนถึง 21 ธันวาคม 2534 ครับเขาทรายป้องกันตำแหน่งได้ถึง 19 ครั้งติดต่อกันครับมีสถิติป้องกันตำแหน่งโดยชนะน็อก 16 ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน 3 ครั้งเท่านั้นนะครับถือว่ากดน็อกกดนับแทบจะ 80% เลยครับ 85% นะครับ 90% เลยและก็ได้ประกาศแขวนนวมครับในฐานะแชมป์โลกผู้ไม่เคยแพ้ใครตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่งนะครับ 2,628 วันหรือ 7 ปี 2 เดือน 30 วันครับนี่คือ Best of the Best ของประเทศไทยเราจริงๆนะครับก็คือพีระเขาทรายกาแล็กซี่ครับกดไลค์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ